ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยได้เล่นเกม DragonBall มาก่อนหน้านี้ ในภาคก่อนๆนี้ ตัวเนื้อเรื่องช่วงแรกที่เป็นเรื่องของชาวไซย่าก็มักจะมีบอสตัวหนึ่งที่ทุกคนได้เจอกันเป็นประจำอย่าง ลิงยักษ์เบจิต้าซึ่งก็เป็นเหมือนบอสร่างยักษ์ตัวแรกของเกมประจำภาคนั้นๆ เพื่อให้เราได้เข้าใจและอินกับเนื้อเรื่อง แต่การกลับมาของเขาในครั้งนี้กับเกม DragonBall Sparking Zero นั้นมันช่างแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เข้ามาพร้อมกับความโหดดุดันไม่เกรงใจใคร ที่พร้อมจะกระโจนใส่ที่หน้าของคุณทุกเมื่อ อย่างกับว่าไปฝึกวิชาเทพกับเดนชินวันวูคงมาทำให้คุณเข้าใจเลยว่าโกคูนั้นรู้สึกยากลำบากเพียงแค่ไหน แต่วันนี้ความเหิมเกริมของเจ้าลิงยักษ์จะต้องจบลง เพราะเราจะไปฆ่ามันกัน
オラと地球の元気玉くらましてやる。
สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้เล่นเกม DragonBall Sparking Zero ในช่วงแรกๆน่าจะเจอปัญหากับเจ้าลิงในเนื้อเรื่องโกคูนี่เหมือนเช่นกัน อย่างตอนที่ผมเล่นครั้งแรกใน stream แรกก็คือติดไปประมาณ 3-4 รอบเลยนะ ถ้าเกิดไปย้อนดูกัน ซึ่งมันเป็นช่วงที่เรากำลังเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบของเกม ปุ่มอะไรต่างๆก็ยังจำได้ไม่แม่นเลย นี่น่าจะประมาณด่าน 4 ของเกมแท้ๆแต่สเกลความยากของเกมกลับพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด เอาซะคิดว่ากำลังเล่นเกม Souls-like Dark Souls Elden Ring อยู่เลยทีเดียว มันช่างเป็นครูคนแรกที่โหดเกินไปสำหรับเราจริงๆ บางคนถึงกับปวดหัวกำหมัดไปเป็นวันๆเลย แม้แต่ทางผู้พัฒนายังต้องออกมาบอกให้ปรับความยากลง ซึ่งมันเหมือนเป็นการดูถูกจิตวิญญาณนักรบแซดอย่างเรา วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนมาแก้แค้นและปราบปรามไอ้ลิงยักษ์ตัวนี้กัน เพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆนักรบแซดคนอื่นๆ ที่ยังกำหมัดกับเจ้าลิงยักษ์ตัวนี้อยู่ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโดยขั้นแรกเราจะมาเรียนรู้กันก่อนนะครับว่าเจ้าเบจิต้าลิงยักษ์เนี่ยมันทำอะไรกับเราได้บ้าง ก่อนอื่นเลยเบจิต้าลิงยักษ์เนี่ยเป็น monster ประเภทตัวขนาดใหญ่ ซึ่ง monster ประเภทตัวขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือไม่กระทบกระเทือนแม้จะโดนโจมตีด้วยจู่โจม rush หรือกระสุนพลังจิต จากตัวละครขนาดปกติ และท่าทุ่มก็ใช้ไม่ได้ผลด้วย แนะนำให้จู่โจมอย่างดุดันในระยะประชิดนะครับผม และนอกจากนี้จะระเบิดพลังแบบพุ่งเข้าใส่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ผลเช่นกันจึงต้องโจมตีอย่างดุดันเท่านั้นนะครับผม อันนี้คือลักษณะของตัวละครขนาดใหญ่ในเกมนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายของเบจิต้านะครับผม อันดับแรกท่าแรกเลยก็คือท่าพลังปืนใหญ่ปากขั้นซุปเปอร์ จะเป็นการปล่อยลำแสงออกมาจากปากนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคลื่นวิ่งตามเรามานะ ท่าที่2ก็จะเป็นพลังปืนใหญ่ปากขั้นซุปเปอร์ต่อเนื่อง อันนี้จะเป็นการปล่อยลูกบอลพลัง3ลูกออกมาปิ้วปิ้วปิ้วนะครับผม แล้วก็ท่าไม้ตายจะเป็นระเบิดแกลิกขั้นซุปเปอร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลื่นพลังออกมา รุนแรงมากอันตรายจริง แล้วก็ถัดมาจะเป็น skill พิเศษนะครับผมจะมี2ท่าก็คือท่าคลื่นระเบิดเป็นการปล่อยระเบิดออกเป็นวงกลมด้านข้างนะทำให้เรากระเด็นออกมา แล้วก็ท่าคำรามจะเป็นการเข้าโหมด Sparking แล้วก็มี buff ให้ตัวเองด้วยนั่นเองโอเคหลังจากที่เรารู้แล้วว่าไอ้ลิงยักษ์เบจิต้านรกตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับถัดมาเราก็จะมาดูกันว่าแล้วเราล่ะทำอะไรได้บ้างตอนนี้เราจะได้เล่นเป็นโกคูในภาค Z ช่วงต้นนะครับผมซึ่งท่าไม้ตายที่เขามีเนี่ยก็จะมีอย่างนี้นะท่าแรกเป็นท่าพลังขึ้นเต่า แล้วก็ท่าต่อมาก็จะเป็นพลังหมัดไคโอแอคแท็กนะครับผมเป็นการ พุ่งเข้าไปแล้วก็เข้า cutscene ต่อยรัวๆนะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมพวกบอสตัวใหญ่จะไม่ได้รับผลของท่านี้นะเนี่ย damage ลดแค่นี้เอง แล้วก็ skill ติดตัวก็จะมีอยู่2 skill ก็คือหมัดตะวันใช้ทำให้คู่ต่อสู้มองไม่เห็นแล้วก็หลุดล็อกเป้าเรานะครับผมแล้วก็หมัดไคโอเป็นการ buff ให้ตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูล skill ของทั้งสองฝ่ายว่าลิงยักษ์เบจิต้ามีอะไรบ้างและเรามีอะไรบ้างนะครับผมแต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งเลยสำหรับผู้เล่นที่เล่นมาถึงด่านนี้ในช่วงต้นก็คือเราเนี่ยยังจำปุ่มกันไม่ค่อยได้นะผมยังไม่แน่ใจว่าระบบต่างๆเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากเลยอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่าระบบพื้นฐานที่เราควรรู้ในการผ่านด่านลิงนรกตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งผมได้ list มาแล้วมีดังนี้นะอันดับแรกเลยก็คือการบล็อกนะครับผมการบล็อกสามารถทำได้โดยการกด R1 ค้าง แล้วก็การบินขึ้นฟ้าสามารถบินขึ้นฟ้าได้โดยการกด L1 หรือกด L1 พร้อมกับ R2 จะเป็นการบินขึ้นฟ้าแบบรวดเร็วนะครับผมอันนี้ต้องเรียนรู้ไว้เอาไว้ใช้หลบ แล้วก็ถัดมาจะเป็นการ dash ด้านข้างนะครับผมอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันกด X dash ไปด้านข้างไปซ้ายไปขวาได้นะเอาไว้ใช้หลบหนีเช่นกันแล้วก็ปุ่มสำคัญเลยก็คือปุ่มชาร์จพลังนะครับผมต้องกด R2 นะจะเป็นการชาร์จพลังเพิ่มเกจคีย์ในการต่อสู้ของเราซึ่งเมื่อหลอด skill ขึ้นถึงเลข1เนี่ยเราจะสามารถกดชาร์จพลังค้างและเข้าสู่โหมด Sparking ได้นะผมเป็นโหมดเหมือนโหมดเตรียมใช้ท่าไม้ตายแล้วเนี่ยนะซึ่งเมื่อเราอยู่ในโหมดเนี้ยเราจะสามารถโจมตีอย่างดุดันได้อย่างต่อเนื่องนะผมอันนี้แหละจะเป็น key สำคัญในการชนะเจ้าลิงยักษ์ตัวนี้เลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการพุ่งไปหาศัตรูด้วยท่า Dragon Dash นะครับผมก็คือการกดปุ่ม X พร้อมกับ R2 จะเป็นการพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งระหว่างที่เราใช้ท่านี้อยู่เราสามารถกดปุ่ม X กับ R2 ซ้ำอีกรอบมันจะเป็นการพุ่งไปด้านหลังศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับผมอันนี้ก็คือเราจะไปโจมตีด้านหลังต่อได้เลย แล้วก็การกดท่าไม้ตายก็อย่าลืมด้วยสามารถกดได้โดยการกด R2 พร้อมกับปุ่มสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมเลือกเลยว่าจะใช้ท่าไหนนะนอกจากสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมแล้วก็ยังสามารถกด R2 พร้อมปุ่มขึ้นลงหรือปุ่มซ้ายขวาก็ได้เป็นการใช้ skill นะครับผมอันนี้รู้เพิ่มเติมไว้ก็ดีเอาล่ะเมื่อเรารู้ทุกอย่างเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้เวลาอันสมควรแล้วที่เราจะไปฆ่าลิงนรกตัวนี้กันนะครับผมไปลุยกันเลยโดยเปิดมาเนี่ยเจ้าเบจิต้าลิงยักษ์นะครับผมมักจะใช้ท่าไม้ตาย กระสุนพลังมาใส่เรานะ มันจะปล่อยเป็นคลื่นตรงมาหาเรานะผมอันนี้คือผมแนะนำว่ากด R1 ค้างไว้ก่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ <laughs> ในดอกแรกนี้นะครับผมจริงๆจะบินขึ้นหลบก็ได้นะแต่ว่าอาจจะไม่พ้นทุกรอบไปนะครับผมและสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ก็คือเราจะใช้การกด X dash ซ้าย dash ขวาหลบหนีไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเพื่อรอให้เกจ skill ขึ้นถึงเลข1เมื่อเกจ skill ขึ้นถึงเลข1ปุ๊บเราก็จะทำการบินหนีขึ้นข้างบนนะผมโดยการกด L1 พร้อมกับ R2 นะบินขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเราขึ้นมาหลบฉากได้ระยะประมาณหนึ่งแล้วเราก็จะทำการกดชาร์จค้างนะผมกดชาร์จ spark ค้างไปเลยเอาให้ขึ้นหลอด spark ไปเลยนะ เมื่อเราเข้าสู่โหมด sparking แล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำต่อจากนี้ก็คือเราจะไม่หลบหนีหรือหลบซ่อนหรือป้องกันอะไรทั้งนั้นแล้วนะครับผมเราจะพุ่งเข้าไปด้วยท่า Dragon Dash นะครับผม Dragon Dash ไปด้านหลังและกดสี่เหลี่ยมต่อยรัวๆอย่างดุดัน <laughs> ต่อยมันให้ยับเลยนะเก็บแค้นมาแค่ไหนกดสี่เหลี่ยมรัวๆเลยการต่อยรัวๆตรงนี้มันจะต่อยต่อได้ประมาณชุดหนึ่งแล้วเขาจะกระเด็นไปเมื่อเขากระเด็นไปให้ทำการกด Dragon Dash ไปด้านหลังต่ออีกรอบนะครับผมเราจะสามารถต่อยเขาต่อได้อีกหนึ่งชุดนั่นเองและเมื่อเขากระเด็นอีกรอบเวลามันจะเหลืออีกนิดนึงเราสามารถปล่อยท่าพลังคลื่นเต่าซ้ำเติมเขาได้อีกทีนะครับผมเมื่อจบประมาณรอบหนึ่งแล้วให้ทำการบินหนีขึ้นฟ้าอีกครั้งเพื่อมาตั้งหลักนะแล้วก็ทำอย่างนี้วนไปประมาณสัก 2-3 รอบเราก็จะสามารถสังหารไอ้ลิงนรกตัวนี้ได้นะครับผมแต่ก็นั่นแหละระหว่างที่เราโจมตีเขาหรือหลบหนีอ่ะเขาอาจจะใช้ท่าอื่นๆเพื่อรบกวนคอมโบของเรานะอย่างเช่นท่าระเบิดพลังเนี่ยมันทำให้เรากระเด็นออกมาหรือไม่บางทีเขาก็พ่นลมออกมานะผมอันนี้ไม่ต้องสนใจ <laughs> เมื่อเรากระเด็นออกมาปุ๊บเราพุ่งไปด้านหลังเขาต่อเลยนะต่อยต่ออย่างดุดันไม่สนใจใครนะครับผมเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถจัดการเขาลงได้เป็นไงล่ะไอ้ลิงเวนโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีกระทืบลิงยักษ์เบจิต้านะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆทุกคนแก้แค้นและกำราบไอ้ลิงนรกตัวนี้กันได้นะไปจัดการมากันเยอะๆเลยอย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงเทคนิคเบื้องต้นในการเล่นเกม DragonBall Sparking Zero เท่านั้นนะครับในเกมยังมีเทคนิคอื่นๆให้เรียนรู้อีกเยอะเลยอาจจะใช้ไม่ได้ดีกับด่านอื่นๆหรือใช้กับผู้เล่นคนอื่นได้ยากจริงๆแล้วมันก็ไม่น่ามีด่านยากกว่านี้แล้วแหละ <laughs> เอาเป็นว่าถ้าเราอยากแข็งแกร่งมากกว่านี้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันมาได้เลยนะครับถ้ามีประเด็นไหนน่าสนใจผมจะได้ลองนำไปทำเป็นคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมกันขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับโดนลิงยักษ์ตบตีกันไปกี่รอบมีความแค้นอะไรสามารถคอมเมนต์มาเมาท์มอยกันได้เลยหรือเอาวิธีไปลองแล้วได้ผลยังไงก็บอกกันได้นะแล้วก็เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่หรือ live stream ครั้งถัดไปนะ ช่วงนี้ก็จะเล่นเกม Dragon Ball Sparking Zero เป็นหลักเนี่ยแหละ แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้เล่น 2 คนแบ่งจอกันยังไง ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว สามารถไปดูได้เลย เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ด้านบนนะครับ นี่นี่นี่โอเคแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย โชคดีครับผม ไปกระทืบมันกันนะอย่าลืม